สวัสดีค่ะ ชั่วโมงนี้เป็นวิชาประวัติศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอน เรื่องประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งคุณครูจะเอา ประเทศสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ มาเล่าให้นักเรียนฟัง ซึ่งประเทศนี้คุณครูได้ไปเที่ยวมาแล้ว ส่วนใหญ่ประเทศนี้แล้วเขาจะให้ประชากรเขาไปทำงานต่างประเทศ เพื่อจะได้มีรายได้เข้ามาในประเทศของเขาเอง ฟิลิปปินส์เป็นประเทศหมู่เกาะที่ประกอบไปด้วยเกาะหลายๆเกาะ และมีลักษณะพิเศษก็คือเป็นประเทศเพียงหนึ่งเดียวที่มีพรมแดนทางทะเลที่ติดต่อระหว่างกันยาวมากที่สุดใน โลก แล้วก็คุณครูก็จะให้หนูไปดูคลิปวิดีโอได้เลยค่ะ
ฟิลิปปินส์เป็นประเทศที่มีลักษณะเป็นหมู่เกาะ ตั้งอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิก ประกอบด้วยเกาะต่างๆ มากกว่า 7,000 เกาะ เป็นประเทศที่มีลักษณะวัฒนธรรมแบบตะวันตก มีสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญและน่าสนใจหลายแห่ง ทั้งแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ และสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ เช่น อุทยานปะการังบาทาฮา เมืองประวัติศาสตร์วีกัน ประเทศฟิลิปปินส์มีพื้นที่ 296,170 ตารางกิโลเมตร เมืองหลวงคือเมืองมะนิลา มีประชากรประมาณ 98 ล้านคน นับว่ามีจำนวนประชากรมากเป็นอันดับ 2 ในอาเซียน รองลงมาจากประเทศอินโดนีเซีย ชาวฟิลิปปินส์ส่วนใหญ่เป็นชาวตากาล็อก รองลงมาคือเชื้อชาติมาเล ประชากร92%นับถือศาสนาคริสต์ รองลงมาคือศาสนาอิสลาม ฟิลิปปินส์มีภาษามากถึง 170 ภาษา โดยรัฐธรรมนูญของฟิลิปปินส์ได้ระบุให้ภาษาตากาล็อก หรือฟิลิปิโน และภาษาอังกฤษเป็นภาษาราชการ ระบอบการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตยแบบสาธารณรัฐ มีประธานาธิบดีเป็นประมุขและเป็นผู้นำรัฐบาล ธงชาติฟิลิปปินส์มีความหมายดังนี้ แถบสีน้ำเงินและสีแดง หมายถึงความมีน้ำใจและความกล้าหาญ สามเหลี่ยมสีขาว หมายถึงการเคลื่อนไหวเพื่ออิสรภาพ ดวงอาทิตย์มีรัศมี 8 แฉก หมายถึงแคว้นทั้ง 8 ที่ต่อสู้กับสเปน ดาว 5 แฉกสีเหลือง 3 ดวง หมายถึงเกาะใหญ่ทั้ง 3 เกาะ ได้แก่ ลูซอน มินดาเนา และวีซายัน วันชาติตรงกับวันที่ 12 มิถุนายน ดอกไม้ประจำชาติคือดอกซัมปากิต้าจัสมิน หรือที่คนไทยเรียกว่า ดอกพุดแก้ว เป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ ความเรียบง่าย ความอ่อนน้อมถ่อมตน และความเข้มแข็ง สกุลเงินคือเปโซฟิลิปปินส์ 1 เปโซเท่ากับประมาณ 1 บาทไทย สินค้าส่งออกที่สำคัญได้แก่ ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ เสื้อผ้าสำเร็จรูป ผลิตภัณฑ์จากไม้และเฟอร์นิเจอร์ไม้ ส่วนสินค้านำเข้าที่สำคัญได้แก่ เครื่องจักรกล น้ำมันสำเร็จรูป เหล็กกล้า อุปกรณ์การคมนาคมขนส่ง และพลาสติก
It's one of the transportation in the country.
Mm-hmm.
Wow.
We have a lot of different kinds of transportation, and this is one of them.
How to call it in Tagalog?
In Tagalog, we call it jeep.
Deep.
Jeep.
Deep.
If you can actually brief them also how the barong started.
Well, the material is basically from made of pineapple fiber and banana from the leaves of
From the leaves.
The leaf of banana?
the fruit.
Banana?
Yeah, banana and pineapple.
Whoa.
Wow.
The leaves.
Oh.
So they gather all the fiber, put them all together, and voila, barong.
Yeah, the fibers.
The more complicated the design, the more
Expensive.
expensive.
Mm-hmm. The more detail.
Pakita mo yung ano, yung all
Yes, the more detailed.
Yeah, <laughs> details.
over dyan. Ito.
This one, very detailed.
Wow.
It's a pure handmade
Whoa.
Oh.
embroidered.
Handmade.
As I have said earlier, barong is used and wore by the Filipino. So the Spaniards will know if there's a weapon hidden in their body.
The Spaniards are actually afraid that Filipino may take something against them, so they probably would hide some weapons, for example, guns or anything. So for them to be able to trace if the Filipinos are having something, they introduce the barong. The barong, because when you see the barong, is a see-through. In fact, a lot of foreigners actually wearing that because it's very light. And when you see someone wearing that, it's very kind of high-end person and fine, good looking.
สถานที่สำคัญคือโบสถ์เมืองมะนิลา เป็นโบสถ์เก่าแก่อายุมากกว่า 400 ปี สร้างขึ้นในสมัยที่ฟิลิปปินส์อยู่ภายใต้การปกครองของสเปน
ยังไงบ้างคะ หลังจากที่หนูได้ดูคลิปวิดีโอ ของประเทศเพื่อนบ้านเราแล้ว คุณครูมีแบบฝึกหัดให้หนูทำ แล้วก็ส่งใต้คลิปคุณครูด้วยนะคะ คุณครูก็จะเข้าไปตรวจให้ ชั่วโมงนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ